เนาะเดี๋ยวไปบนบานเพิ่นไว้นั่นล่ะ
เอา แต่
แต่ว่าดีใจ
เอา
อะไรค่ะจุดของตัวหลังอ่ะ
เอา503เอา เถือกว่ายายฮะ เถือก
ได้มือแล้ว
มือกัน เอา
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ
647
ครบยัง
เลขสามตัวจุดให้มือนั่นนะ
จะทำการออกรางวัลที่ 1มี 1รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ
เบิ้งสิให้เบิ้งนี่แม่
เอา
6 ล้านบาทและรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1มี2รางวัลเงินรางวัลรางวัลละ
89นะครับ 2ตัวใครโชคดีบ้างเนาะ
100,000 บาทค่ะ
ฮะ
ไม่น่ะนะจำได้บ่ นี่893
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่1
อืม
ขอเห็นบ่อย่างรางวัลที่หนึ่งมาบัดนี้
อืม
บ่ได้ซื้อเดียว หน้ารถมาสองตัวเลย
เจ้าหน้าที่จะหมุนอุปกรณ์ออกรางวัลเพื่อให้ลูกบอลหมายเลขคละกันนะคะเมื่อท่านกรรมการเห็นว่าคละกันดีแล้วจะกดออกสัญญาณเพื่อให้กรรมการยกคันยกเปิดช่องให้ลูกบอลหมายเลขตกลงในที่รองรับด้านหน้าจากนั้นเจ้าหน้าที่จะนำภาชนะโปร่งใสไปรับลูกบอลหมายเลขจากท่านประธานกรรมการจนครบทั้ง6ลูก และท่านประธานจะนำลูกบอลไปใส่รวมไว้ในอุปกรณ์ออกรางวัลเปล่าซึ่งแยกออก1 ล้านฉบับแต่ละชุดประกอบด้วยสลากหมายเลข 000000 ถึง 999999 จำนวน 6 หลักสำนักงานจึงกำหนดรางวัลข้างเคียง ได้ลูกบอลหมายเลขประจำหลักแสนนะคะท่านเสี่ยงลูกบอลครบแล้วต่อไป เจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขเอาไว้ภายในเพื่อแสดงให้ท่านผู้ชมได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ
อืม
ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้ว
503 เอง
ฮะ
เลขเหนือดวง503
503ของน้องแต้ว503น้องแต้วเต็มเต็ม ฮะ503น้องแต้วเต็มเต็มเลย
ไงเต็มเต็มเลย
น้องแต้วเอามาเบิ้งเอามาเบิ้งน้องแต้ว503น้องแต้วเต็มเต็มนะนี่503น้องแต้ว น้องแต้วเต็มเต็มนะครับ503เอามาเบิ้งเอา แต่สามตัวตรงฮะ
เตะสามตัวตรงเลย
ฮะ
305เพื่อนที่เต่าดีใจ
เอา น้องแต้วเต็มเต็มเลยนะครับ503 350เอา
บ่แม่มันหน่อยตัวไหนค่ะจุดของตัวหลังอ่ะ
เอา503เฮ้ย
503เบิ่งสิให้เบิ่งนะบ่เชีย
เถิกว่า
บอกเลย
เอานี่อาจารย์เหนือดวง
เดี๋ยว
ออกข้างหน้า <laughs> เดี๋ยวเอาถึกหลายบ่ถึกหลายบ่ เอา
เดี๋ยว
แต่เอาน้องแต้วใครเอาน้องแต้วมาโชว์หน่อยขอน้องแต้วมาโชว์หน่อย
การป้อมอยู่ไหน
เอาน้องแต้วมาโชว์หน่อยน้องแต้วน้องแต้ว น้องแต้วเต็มเต็มเลยนะครับน้องแต้วแม่ล่าง น้องแต้วแม่ล่าง
บอกเอ้ยซื้อ305ทูบแตกเห็นว่าล่ะ
โอ้ตู้แตกตู้แตกเต็มเต็มมือสั่นมือสั่น เอา นี่น้องแต้วนะครับน้องแต้วมาเต็มเต็มเลยนะครับ ใครที่ตามน้องแต้วงวดนี้3ตัวแตกเลย
วงกลมให้ด้วย
นี่น้องแต้วได้ปะได้น้องแต้ววะ ได้น้องแต้ววะฮะ
หลายเจ้าอยู่
โอ้น้องแต้วคนดีใจอ่ะเอา
คอยเอา
ฮะ
เอาไม้พายไม้พยุงมาถวายเพิ่น
เตี้ยโอ้นี่เพิ่นคนใหม่มาโยได้เลข
นี่ล่ะสิบ่ว่าเบิ่งนี่บัดที่นี่เด้อ
สันสันสัน
หลายชาติหลายเชียร์เลยผู้ใดบ่เชียร์ก็ช่างหลายเชียร์มาโลดผู้เจ้าสิได้เลข
เอา แม่พายมาถวายเพิ่นเตี้ย
แม่ล่ะ
ได้
ไม้พยุงมาถวาย
ได้503ได้305โอ้
เลขเทพมัน
ช็อกที่ช็อก ดีใจเอง
ทูบมันแตก03บัดนี้ตัวสุดท้ายที่พ่อเห็นหลามาจุดไหมเป็น5 305บัดนี้8998เป็นทูบตัวที่2ที่หลาขอจุดเพิ่น นี่มือเดียวมือที่เอาไม้พายมา
นี่แต้วได้ย่างหลาย
โอ้มีคนได้โชคน้องแต้วอะไรน้องแต้วแม่ล่างเข้าเต็มเต็ม
แต้วคนได้ย่าง
ครับ
บัดนี้เบอร์2ตัวนี่เป็นทูบตัวที่2 89นี่แล้วก็จุดได้อีก
ได้ทั้งสอง
ซื้อได้หลายหลายได้บ่หน่อยเนี่ยเอา หลาบ่ได้ซื้อโดนแล้วเลขกันนะ
ยูทูบโรดนี่
ถือทั้งล่างถือทั้งบนกันเข่าเนาะ
อันเนี้ย
เอา
ทูบมันแตกแล้วกับทูบมันแตก305มันอยู่ในเพจอันไอ้อันนั้นเนื้อมันคืนเอาไม้อยู่แล้วทายมือนั่น ลาเอาไม้พักเพิ่นที่ถือน้ำหลาหลายอยู่จังว่าซื้อเพจหยัง305
เลข30ถือจักบาท
ถือซื้อ035 20 บาท
บอกถือคำแล้วบอกถือคำแล้ว บอกถือคำแล้วโอ้ถือคักถือคักได้คักได้คักฮะ สันปุดจุดทูบบอกเพื่อนนะ
ความหมายสั้นคือว่า หลาสั้นคือ
มันถือร้อยกว่า
ลาบอกเพื่อนแม่เพื่อนให้ลาแม่บอกเพื่อนมาลาขอเลขนี้ยังแม่นเลยอีหลีแต่ลาไม่อยากเล่า
เอาเดี๋ยวรองวดต่อไป มาแรงมาฉลองมาล้ำฉลองกันนะมาแรงเนี่ย
เข้าสามตัวตรงปะ
เข้าสามตัวตรงของน้องเข้าทั้งล่างทั้งบนอีก
3เราที่นี่จุดทูบ
เข้าล่างเอา เถือกว่ายายฮะ
ซื้อได้ผลเบิ้
เถือกอยู่
ถูกนะอาจารย์เล่นเลขอนาคตได้เนี่ย
เลย
เถือกโต๊ะเถือกเตียงเถือกทั้งล่างทั้งบนเอาพี่น้องเอ้ย ไปครับนี่ นะครับที่เรือนะครับผีเรือล่มนะครับ เข้าล่างเข้าบนนะครับน้องแต้วแม่ล่างนะครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับบวงสรวงรำกองยาวกันนะครับผม
เห็นคือวางหันเราไปเอาแบบให้เพิ่นมาย้ำอีกสักรอบก่อน
ครับ
แต่ก็สิปล่อยอยู่บ่แม่นบ่ปล่อยดอกแต่บ่แพงไว้ดอก
ครับ
แต่อยากให้ทุกคนอยากให้ FC ทุกคนอยากให้สายบุญทุกคนนี่เบิดหนี้เบิดสิน สิได้มีเงินไป ใส่หนี้ใส่สินสิได้มีเงินกินเงินอยากเงินทำบุญทำทาน
ครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเป็นสายบุญอยู่แล้ว
ครับ
อ่า คันเว้าเรื่องตัวเลขนั่น แต้วก็ยังยืนยันคือเก่า แล้วก็จั่งไปพ้อกัน มื้อแต้วไปอันนี้เนาะ เพราะว่าแต้วบนเพิ่นไว้อยู่หั่นนะ
ครับ อยู่ไสล่ะครับ
อยู่เรือโบราณ อยู่ไอ้ไสก่อ
บ้านปลาขาว
บ้านปลาขาว
ตำบลมะเฟือง อำเภอพุทไธสง
จังหวัดบุรีรัมย์
จังหวัดบุรีรัมย์
นะครับ ได้มื้ออาจจะเป็นวันศุกร์เด้อค่ะ เป็นวันศุกร์เด้อค่ะ ได้มื้อแล้ว เป็นวันศุกร์
วันศุกร์ที่ 5
วันศุกร์ที่จะถึงนี่แหละ
นะครับ ครับ วันศุกร์ที่จะถึงนี่เนาะ
จ้ะ
ศุกร์
ศุกร์
ศุกร์เด้
ศุกร์
วันศุกร์
ศุกร์ ศุกร์
กรกฎา
ศุกร์กรกฎา
ครับ พี่น้อง ในมื้อนั้นน้องแต้วก็สิมีแบบใดจังใดครับ บอกให้พี่น้องเพิ่นได้ฮู้นำครับ
แต้วก็สิตามที่ว่าแต้วไปอันนี้กับเพิ่นไว้เนาะ แต้วไปบนบานเพิ่นไว้นั่นล่ะ ครับ ตรงว่าแต้วก็ไปบนให้พี่ให้น้องเฮานี่ล่ะไป
ครับ
ไปบนให้เอฟซีนี่ล่ะ สายบุญเฮานี่ล่ะเนาะ
ครับ
คันบ่มีเพิ่น เฮาก็บ่ได้มีกินมีอยาก เฮาก็บ่ได้เบิดหนี้เบิดสินเด้อเอฟซี
ครับ
ก็แต้วก็สิฝากบอกบุญไป ก็คือว่าแต้วนี่สิเอากลองยาว แล้วก็นางรำ
ครับ
แล้วก็สิเฮ็ดโรงทาน
ครับ
นั่นล่ะจ้า สามอย่างนี่ล่ะ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผม แฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตาม ที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึง กดรูปกระดิ่งให้นำแน่ครับ รูปกระดิ่ง กิ้ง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  กดนำครับ ลงคลิปยามใดท่านสิบ่ได้พลาดคลิป แล้วก็สิบ่ได้พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผม ก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ